ได้ดึง เดี๋ยวเฮ้ยน้องจะล่วงแป๊บนึงดึงน้องขึ้นมาก่อน น้องขึ้นมา เดี๋ยว
น้องแค่ ไปต่อ น้องแค่ไปหา
เดี๋ยวพี่ลากโซ่น้องขึ้นมาก่อน
ปล่อยไอ้โจ้
ยังไม่ปล่อยแป๊บนึง
ไอ้โจ้
น้องย่า ขึ้นมาครับ เดี๋ยว น้องขึ้นไม่ได้ไป
ปล่อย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 
แล้ว พี่ไม่ได้ดึง
โอเค ลอยฟ้า
ควายลอยฟ้าครับทุกคน
กระดูก
น้องเดี๋ยวก็ลอยกบเฮ้ย
ยิง
ดึงดึงดึง
เราไม่ได้กินกองกองเก่ง
สมัยกี้ก็สมเก่งๆ
สมัยกินกองกองเก่ง สมัยกินคอง เสร็จแล้วน้องกองกอง
น้องลองเอาแบบเมื่อกี้ดิคิงคองมันไม่ตลก เอาเดิน
สมัย กอง เก่งเก่งสมัยกินกองกองกองเก่งเก่ง
สวัสดีคิงคองคองคองเก่งเก่ง สวัสดีคิงคองคองคองเก่งเก่ง
สมัยกินกองกองกองเก่งเก่ง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดึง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 
กองกองกองเก่ง
ดึง มริงงงมงมงแมงแมง
ปองปอง
ใครก็ได้ดึงพี่
สมัยกินกองปองแปงแปง
ดึงพี่หน่อย
สมัยกินกองปองแปงแปง
เดี๋ยวถอดคู่ก่อนน้องก็ขอพี่จับคู่ ขอพี่จับคู่น้องกด
สมัยกินกองปองแปงแปง
ขอพี่จับคู่
สมัยกินกองปองแปงแปง สมัยกินกองกองแปงแปง
เปรี้ยวหน่อย
สมัยกินก
น้องจับคู่กันจับคู่จับคู่
กองแปงแปง
ใครวะเนี่ยเดี๋ยว
สมนีกิงกองปองแปงแปง
ต่อเหรอ
ซิโต
ใครวะเนี่ยคนนี้ใครต่อต่อต่อ
โอ้ ย
ต่อ น้องใช่ปะใช่ นี่ไงน้องมาอีกตัวหนึ่ง ต่อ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  เฮ้ยใครวะ เพื่อนพี่เอง ต่อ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  ใครอ้าวเพื่อนพี่ใหม่อีกแล้ว บัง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  ใครอ่ะ
สมนีกิงกองกองแกงแกง
อ้าวทำไมไม่คิวอ่ะ เออไปดีกว่า
สมนีกิงกองกองแกงแกง
น้องอยู่ไหนอะ
ออกเกมเลย
ไปไหน
ไปที่ไหน
เราไปเจอกันในแมปซอมบี้ทุกคน ไปคลิปหน้าเดี๋ยว ไม่ต้องละแมปอะไรก็ไม่ได้ดราก้อนบอล นี่ครับน้องผมเล่นแบบดราก้อนบอล
สมนีกิงกองกองแกงแกง
เนี่ยแบบดราก้อนอะดราก้อนบอล ไม่ใช่แล้ว ไหนวะเต้ ตาถั่วไงเต้อยู่นู้น
ปุงเก้มานี่โอ๊ยโอ๊ย
ปังแก่ ปังแก่ปังแก่
เล่นไง
จะมาลิงกิงกองกองกองแกงแกงกะลิงเกกะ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 ไกทำไม แม่น้อง พี่ขี่มังกรไปยิงน้องนะเด้อ
แต่น้องเดี๋ยวน้องก็ขี่มังกรไป มังกรน้อง
บิน
ใหญ่ด้วย
มันบินได้มันบินได้เหรอ
ไม่รู้
ไม่เห็นจะบินได้เลย
เฮ้ย
อ๋อ
มังกรน้องวิ่งเร็ว
พี่บินได้
นะ
พี่บินได้ เห็นปะ
น้องก็บินได้ บาย
อ๋อไม่ต้องกด skill ค้างไว้ น้องหายไปไหนอีกแล้ว เอ้า ห้ามลืมเด็ดขาด
พี่ยังบินไม่ได้
เราบินได้นะเดี๋ยว จะบอกนะว่าพี่ต้องบินไปรอด
ตูเพียงกาวีสิ้นบทลอ
นี่พี่บินได้แล้ว
น้องก็บินได้แล้ว เออ แต่มันมีกิงกองกองแกงแกง น้องก็บินได้
บินติดต้นไม้
ทำไมบิน
เพียงกลางเวียงที่หมดหอน
ทำไมมีกิงกองกองแกงแกงกองแกงู
หอนห
เดี๋ยวน้องเอามังกรใหม่นะ
เพียงข้างเวียง ที่หมด
ตัวเพียงกาวีทิ้งหมดลอ โพ
อ๋อ
ใช้งานว่าทิ้งหวนหัว
ทิ่มปวดหู เห็นมังกรมาทิ่มปวดหู
วันคังคงคังคก ตับหมู เห็นคังคกตับหมู ไก่กา ที่หัว ไม่เอาไม่เอามังกรไม่อ่ะ อยากได้มังกรใหม่
เพียงข้างเวียง
อยากได้มังกรใหม่
เหลือจ้า เฮ้ย เดี๋ยวมาก่อน อันนี้จ้าประตูยู07อีเวนต์โอ้ ยู07โดน แบนแล้วหรอก เอ้า นี่พี่ได้มังกรใหม่ มังกรพี่บินได้ยัง เดี๋ยวมังกรพี่บินได้ด้วย ยังเด็กอยู่เลย เดี๋ยว จะบอกเราว่าต้องนี่ก่อนต้องจอดเดี๋ยว ไปกัน ไปสู่โลกภายนอก น้องพี่ได้ลูกมาใหม่แล้ว
น้องเห็นพี่ด้วย
ดู นี่ตูม
น้องไปแล้ว น้องเข้าประตูมิติ
เอาประตูมิติดี
โอ๊ะ
นี่พี่ลองใส่ลงแล้ว
เข้าประตูมิติ มันมีชื่อน้องอยู่ ปะ
พี่รู้แล้ว ฮะ ทุ่งหญ้าเขียวขจี ผมอยู่ตรงทุ่งหญ้าเขียวขจีนะครับทุกคน
ได้ลูกมา
อุ้ย ทำได้ทุกอย่างเลย
ลูกน้องไม่ได้
มังกรผม มังกรผมขึ้นน้ำได้ เวลาทำงาน ต้องอย่าปไหมเนี่ย เนี่ยอะไรลูก สำหรับวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ทุกอะไรวะ ทุกคน